ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เปิดโผจับติ้วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มลิเวอร์พูลเจองานไม่ยากมากนัก ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอ้วกแตกเจอทั้งเปแอสเชไลป์ซิกและอิสตันบูลบาซักเซเฮีย ขณะที่เลโอเนลเมสซี่จะได้ดวลกับคริสเตียโนโรนัลโด สรุปผลจับสลากฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มฤดูกาล 2020-2021 ที่นครเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมาโดยจะเล่นตั้งแต่วันที่ 20 ตุลาคมไปจนถึงวันที่ 9 ธันวาคมนี้ กลุ่ม A บาเยิร์นมิวนิกจากเยอรมนี แอตเลติโกมาดริดจากสเปน เรดบูลเซาบวกจากออสเตรีย โลโคโมทีฟมอสโกจากรัสเซีย กลุ่ม B เรอัลมาดริดจากสเปน ชัคตาโดเนตจากยูเครน อินเตอร์มิลานจากอิตาลี โบรุสเซียมึนเช่นกลัดบักจากเยอรมนี กลุ่ม C FC ปอร์โตจากโปรตุเกส แมนเชสเตอร์ซิตี้จากอังกฤษ โอลิมเปียกอสจากกรีซ โอลิมปิกมาร์เซย์จากฝรั่งเศส กลุ่ม D ลิเวอร์พูลจากอังกฤษ อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมจากฮอลแลนด์ อาตาลันตาจากอิตาลี มิดทิลแลนด์จากเดนมาร์ก กลุ่ม E เซบียาจากสเปน เชลซีจากอังกฤษ คราสโนดาจากรัสเซีย แรนส์จากฝรั่งเศส กลุ่ม F เซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กจากรัสเซีย โบรุสเซียดอร์ทมุนด์จากเยอรมนี ลาซิโอจากอิตาลี คลับบรูซจากเบลเยียม กลุ่ม G ยูเวนตุสจากอิตาลี บาร์เซโลนาจากสเปน ดินาโมเคียฟจากยูเครน เฟเรนวารอสจากฮังการี กลุ่ม H ปารีสแซงต์แชร์กแมงจากฝรั่งเศส แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากอังกฤษ อาร์เบไลป์ซิกจากเยอรมัน อิสตันบูลบาซักเซเฮียจากตุรกี ปืนแม่นซัดหงร่วงกลางอากาศผ่า 5 ประเด็นลิเวอร์พูลพ่ายจุดโทษอาร์เซนอล ลิเวอร์พูลโดนอาร์เซนอลบุกมาถอนแค้นได้สำเร็จโดยทัพเดอะกันเนอร์สเอาชนะจุดโทษหงแดง 5-4 หลังเสมอกันในเวลา 90 นาที 0-0 ที่สนามแอนฟิลด์ในศึกคาราบาวคัพรอบ 4 หรือรอบ 16 ทีมสุดท้ายเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมา เกมนี้เจอร์เก้น คล็อปป์จัดผู้เล่นชุดผสมผสานระหว่างนักเตะมากประสบการณ์ ดาวรุ่งและแข้งสำรอง โดยแมตช์นี้เจ้าบ้านและทีมเยือนสร้างโอกาสในการยิงประตูไม่ค่อยมากนัก แต่เกมก็ไม่ได้ดูน่าเบื่อจนเกินไป ที่สำคัญนักเตะดาวรุ่งหลายคนของทั้งสองทีมโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่น และมีอนาคตสดใสรออยู่ ขณะที่ดิโอโก้ โชต้าดูเหมือนว่าจะปรับตัวเข้ากับระบบการเล่นของเดอะเรดได้เป็นอย่างดี ขณะที่ทาคุมิ มินามิโนะก็พัฒนาฝีเท้าขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง ในส่วนของเนโกวิลเลียมส์และรีสวิลเลียมแสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ส่วนแบรนด์ เลโน่นายด่านอาร์เซนอลทำผลงานได้อย่างโดดเด่นและคู่ควรกับคำว่าโกระดับโลกแล้ว 1 มินามิโนะยิ่งเล่นยิ่งพัฒนา ต้องยอมรับว่าเกมนี้แนวทางการเล่นของลิเวอร์พูลที่เป็นสไตล์เฮฟวี่เมทัลอย่างที่คอลูกหนังได้เห็นกันเป็นประจำ ไม่มีให้เห็นเลย แถมจะออกแนวป๊อปที่ดูแล้วไม่น่าตื่นเต้นเร้าใจเท่าไหร่ ที่สำคัญโอกาสในการสร้างความหวาดเสียวใส่อาร์เซนอลก็มีน้อยนิดเหลือเกิน อย่างไรก็ตามหากจะมองหาผู้เล่นหงส์แดงที่ทำผลงานได้น่าตื่นตาตื่นใจที่สุด และเต็มไปด้วยการเล่นที่มุ่งมั่นนั้น ก็คงหนีไม่พ้นฟอร์มของทาคุมิมินามิโนะ โดยดาวเตะชาวญี่ปุ่นมีส่วนในการเล่นเกมรุกของทีมอย่างมาก และมักจะยืนถูกที่ถูกเวลาเสมอ มินามิโนะเกือบมีชื่อเป็นผู้ทำประตูอีกครั้ง หลังจากที่ตามซ้ำจังหวะที่ดิโอโก้ โชต้าโหม่งไปโดนแบรนด์เลโน่ปัดออกมา แต่น่าเสียดายที่ดันแม่นคานไม่งั้นคงทำให้ลิเวอร์พูลกุมความได้เปรียบทันที และจะช่วยให้ทีมลงมาเล่นครึ่งหลังได้สบายมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม อย่างไรก็ตามหากมองในแง่บวกเกมนี้ มินามิโนะสามารถประสานงานกับโมฮาเหม็ด ซาลาห์และโชต้าได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะความคล่องตัวและความไวของเขา สร้างความปั่นป่วนให้กับแนวรับเดอะกันเนอร์สพอสมควร ฉะนั้นคล็อปคงมองเห็นแล้วว่า ดาวเตะเลือดซามูไรเป็นทีเด็ดที่พร้อมลงสนามช่วยทีมในเกมพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแน่นอน 2 เลโน่ฮีโร่ของปืน สำหรับเกมนี้อาร์เซนอลทำผลงานได้ดีพอสมควร ซึ่งฟอร์มในแมตช์นี้คงทำให้มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมรู้สึกตื่นเต้นสุดๆ กับนักเตะดาวรุ่งที่ได้รับโอกาสลงสนาม ขณะที่แบรนด์เลโน่นายทวารชาวเยอรมันแสดงให้เห็นแล้วว่าเขาคือโกระดับโลกของจริง เกมนี้ในด่านเลือดดอยส์ยืนตำแหน่งได้ดี มีความนิ่งและยังรวดเร็วว่องไว โดยเซฟจังหวะสำคัญสำคัญในครึ่งแรก ช่วงทดเจ็บ โดยการพุ่งปัดลูกโหม่งระยะแค่ 10 หลาของโชต้าเอาไว้ได้อย่างเหลือเชื่อ ก่อนที่มินามิโนะจะตามซ้ำบอลชนคานดังสนั่น ยังไม่หมดแค่นั้นในครึ่งหลังเลโน่โชว์ซูเปอร์เซฟจากจังหวะยิงระยะเผาขนของเฟอร์กิลฟันไดก่อนที่จะทำผลงานเหนียวหนึบอีกครั้งด้วยการป้องกันจังหวะยิงของโชต้านอกจากนี้ยังมีจังหวะโชว์นิ่งด้วยการเซฟลูกยิงของเนโกวิลเลียมส์ได้อยู่หมัด ขณะที่ในช่วงดวลจุดโทษตัดสิน เลโน่ก็แสดงให้เห็นถึงความยอดเยี่ยมในการอ่านทางบอลของคู่แข่ง และมีส่วนสำคัญในการนำอาร์เซนอลทะลุเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศ เมื่อเซฟจังหวะการยิงของดีวอกโอริกีและแฮร์รี่วิลสันได้เรียบวุฒฉะนั้นคงไม่น่าแปลกหากจะยกให้เขาเป็นนักเตะที่ฟอร์มเด่นที่สุดของไอ้ปืนใหญ่ในเกมนี้ 3. โชต้าฟอร์มสดสมราคา แม้ว่าเกมนี้ลิเวอร์พูลจะจอดป้ายแค่รอบ 4 หรือรอบ 16 ทีมสุดท้ายก็ตาม แต่สิ่งหนึ่งที่คล็อปน่าจะยังยิ้มได้ก็คือฟอร์มการเล่นของดิโอโก้ โชต้า เพราะนักเตะเริ่มปรับตัวกับระบบการเล่นของหงส์แดงได้แล้ว และผลิตผลงานที่ยอดเยี่ยมอย่างต่อเนื่อง ก่อนหน้านี้โชต้าเพิ่งจะได้ลงเล่นเปิดตัวในเกมพรีเมียร์ลีกให้กับลิเวอร์พูลพร้อมกับโชว์ฟอร์มได้โดดเด่น แม้จะลงสนามในช่วงท้ายเกมก็ตาม และยังยิงประตูได้ด้วย โดยกุนซือชาวเยอรมันตัดสินใจใช้งานเขาอีกครั้งในการเจอกับคู่ต่อกรเดิม และนักเตะก็ไม่ทำให้ผิดหวัง โชต้าเล่นอย่างโดดเด่นพยายามวิ่งหาตำแหน่ง และหาจังหวะยิงประตูได้พอสมควร ขณะเดียวกันก็ยังใช้ความสามารถเฉพาะตัวป่วนเกมรับของทีมเยือน ที่สำคัญเขามีโอกาสโหม่งจะๆในระยะ 10 หลา แต่น่าเสียดายที่เลโน่ปฏิกิริยาว่องไวปัดได้ซะก่อน และยังมีโอกาสอีก 1-2 ครั้ง แต่ก็ไม่ผ่านมือโกเลือดดอยส์ผลงานของเขาในเกมนี้น่าจะเป็นการจุดประกายความหวังที่จะได้ลงสนามอย่างต่อเนื่อง แม้ในเวลานี้อาจจะยากที่จะสอดแทรก 3 แนวรุกโมซาลาห์ ซาดิโอมาเน่และโรเบโต ฟีร์มิโน แต่ในอนาคตหาก 3 คนนี้ทำผลงานไม่คงเส้นคงวา มีสิทธิ์ที่จะโดนโชต้าแย่งตำแหน่งเอาได้ง่ายๆ 4 ดับเบิลวิลเลียมโชว์ฟอร์มสุดยอด เนโกวิลเลียมส์กลับมาตั้งสติและโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในแมตช์นี้ หลังจากที่นักเตะเพิ่งจะโดนแฟนบอลหงแดงบางรายโจมตีอย่างหนักในสื่อสังคมออนไลน์เกี่ยวกับฟอร์มการเล่นของเขาในช่วงที่ผ่านมา และแมตช์นี้เจ้าตัวก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขามีศักยภาพมากแค่ไหน วิลเลียมส์ได้โอกาสลงประจำแบ็คขวาตั้งแต่ต้นเกม และทำผลงานได้โดดเด่น โดยเฉพาะจังหวะการเปิดบอลให้โชต้ายิงประตู แต่น่าเสียดายที่ไม่เข้า ในส่วนของเกมรับแมตช์นี้ดาวเตะเลือดเวลเล่นได้ดีไม่มีที่ติ สามารถจัดการกับบูคาโยซากากับนิโคล่าเปเป้ได้อยู่หมัด โดยจังหวะเกมรับที่โดดเด่นของวิลเลียมส์ก็คือการวิ่งเข้ามาสกัดในเขตโทษก่อนที่ซากาจะได้ง้างเท้ายิง ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นการตัดสินใจที่เด็ดขาดและเต็มไปด้วยความมั่นใจของนักเตะ งานนี้ถือว่าวิลเลียมสามารถสอบผ่านเรื่องแรงกดดันได้แล้ว ขณะที่รีสวิลเลียมบอกเลยว่ากำลังเป็นศิษย์รักคนใหม่ของคล็อปเพราะผลงานของเขาถือว่าแข็งแกร่งอย่างมากในการจับคู่กับฟานไดค์ที่สำคัญนักเตะเล่นด้วยความเยือกเย็นทั้งที่อายุเพียง 19 ปีเท่านั้น แถมจัดการกับลูกโด่งได้ดีเยี่ยม ด้วยสถิติชนะดวลลูกกลางอากาศ 5 หน ซึ่งมากกว่าทุกคนในสนาม ฉะนั้นสองสีวิลเลียมส์ซึ่งไม่ใช่พี่น้องกันแต่นามสกุลเหมือนกัน มีอนาคตที่สดใสภายใต้การปลุกปั้นของคล็อปและหากทั้งสองคนยังคงพัฒนาฝีเท้ารวมทั้งสภาพจิตใจให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น มีโอกาสที่พวกเขาจะได้ลงเป็นตัวหลักของทีมในอนาคตแน่นอน 5 ขุมกำลังเชิงรุกหงแดงน่าประทับใจ หากตัดเรื่องความพ่ายแพ้ออกไปต้องบอกเลยว่าลิเวอร์พูลทีม 2 ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมพอสมควร โดยเกมนี้คล็อปตั้งใจที่จะใช้ผู้เล่นมากประสบการณ์ผสมผสานกับนักเตะดาวรุ่งและผู้เล่นสำรอง ซึ่งทีมชุดนี้แสดงให้เห็นศักยภาพที่ใช้ได้เลยทีเดียว โดยเฉพาะแผงกองกลางซึ่งเดอะเรดอุดมไปด้วยแข้งประสบการณ์และมีศักยภาพชั้นยอด แต่งานนี้คล็อปตัดสินใจให้โอกาสมาโกกรูยิช แฮร์รี่วิลสันและเคอร์ติสโจนได้ลงทำหน้าที่ประสานงานร่วมกัน ซึ่งทั้ง 3 คนก็โชว์ฟอร์มได้ดี ไม่ทำให้นายใหญ่แดนไส้กรอกต้องผิดหวัง ทั้ง 3 คนสามารถครองบอลได้นิ่ง คุมพื้นที่ในแดนกลางได้ยอดเยี่ยม และยังสามารถกดดันแผงหลังของอาร์เซนอลได้ตลอด โดยเฉพาะในรายของกรูยิชที่พัฒนาฟอร์มการเล่นอย่างต่อเนื่อง โดยเขามีส่วนสำคัญในการเชื่อมเกม และพยายามผ่านบอลเข้าไปในพื้นที่สุดท้าย นอกจากนี้ยังมีอิทธิพลต่อเกมสูงทั้งรับและรุก สามารถแท็กเกิลชนะได้ถึง 5 ครั้ง พร้อมทั้งมีโอกาสลุ้นทำประตูด้วย ฉะนั้นด้วยผลงานแบบนี้คงทำให้คล็อปพร้อมที่จะให้โอกาสกรูยิชได้พิสูจน์ศักยภาพของตัวเองอีกแน่นอน แต่จะเป็นเกมไหนพรีเมียร์ลีก FA คัพหรือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกต้องจับตาดูกันต่อไป โชต้าและกรูยิชแจ่มซาร่าดับ ตัดเกรดแข้งลิเวอร์พูลพ่ายจุดโทษอาร์เซนอลร่วงคาราบาวครับ หงแดงลิเวอร์พูลจอดป้ายในศึกคาราบาวครับแค่รอบ 4 เท่านั้น หลังแพ้ดวลจุดโทษอาร์เซนอล 4-5 เสมอกัน 0-0 ใน 90 นาทีคารังแอนฟิลด์เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ซึ่งเกมนี้ทีมของกุนซือเจอร์เก้น คล็อปครองเกมได้เหนือกว่า และมีโอกาสทำประตูมากกว่า แต่ไร้ความเฉียบขาด ซึ่งก็ต้องยกความดีความชอบให้กับนายทวารทีมคู่แข่งด้วย กระนั้นก็มีผู้เล่นหลายคนที่ทำผลงานได้น่าประทับใจ แต่ก็มีบางคนที่น่าผิดหวัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในรายของโมฮาเหม็ด ซาลาห์และนี่คือผลสอบของนักเตะลิเวอร์พูลแต่ละคนในแมตช์นี้ 11 ผู้เล่นตัวจริง อาเดียน 7 คะแนน ทำได้ดีมากกับการป้องกันจังหวะที่เอ็ดดี้ เอ็นเคเทียกำลังจะได้ยิงโล่งๆช่วงต้นเกม จากนั้นช่วงครึ่งหลังก็โชว์เซฟลูกโขกของร็อบโฮลดิ้งก่อนที่จะเซฟได้หนึ่งหนในช่วงดวลจุดโทษ เนโกวิลเลียมส์ 7 คะแนน หลังโดนวิจารณ์หนักในเกมกับลินคอน มาเกมนี้ยกระดับฟอร์มขึ้นมาดีๆ มีจังหวะสกัดสวยๆให้เห็น ริสวิลเลียมส์ 7.5 คะแนน อาจจะมีหลุดๆไปบ้าง แต่โดยรวมดูมีความเยือกเย็นในการเล่น แถมจัดการกับลูกโด่งได้ดีเยี่ยม ด้วยสถิติชนะดวลลูกกลางอากาศ 5 หน ซึ่งมากกว่าทุกคนในสนาม เฟอร์กิล ฟานได 7 คะแนน อาจจะคุมแนวรับหลวมๆไปหน่อยในช่วงแรก แต่หลังจากนั้นก็ทำหน้าที่ได้ดี แถมเกือบทำประตูได้ด้วยในช่วงต้นครึ่งหลัง ก่อนถูกเปลี่ยนตัวออกไปพัก เจมส์ มิลเนอร์ กัปตันทีม 7.5 คะแนน ทำผลงานได้น่าประทับใจเลยทีเดียว กับการยืนเป็นแบ็กซ้ายเกมนี้ โดยเฉพาะเกมรับที่เล่นได้แข็งแกร่ง ไม่แปลกใจที่มีสถิติแท็กเกิลชนะถึง 5 ครั้ง มาโก กรูยิช 8 คะแนน ส่งบอลดูดีเลย โดดเด่นมากในแดนกลาง มีอิทธิพลต่อเกมสูงทั้งรับและรุก แท็กเกิลชนะ 5 หน สูงสุดในทีมร่วมกับมิลเนอร์และเนโกวิลเลียมส์ แถมมีโอกาสลุ้นทำประตูได้เสียวหลายครั้ง เคอร์ติส โจนส์ 6.5 คะแนน ทำได้ไม่ดีเหมือนเกมในรอบก่อนที่เจอกับลินคอน แม้ยกระดับฟอร์มขึ้นมาได้ในช่วงครึ่งหลัง แฮร์รี่วิลสัน 5 คะแนน ทำผลงานได้น่าผิดหวัง ไม่มีอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอัน แถมยังยิงจุดโทษพลาดลูกสำคัญในการดวลเป้า ดูแล้วไม่น่าจะมีอนาคตในถิ่นแอนฟิลด์หลงเหลือ โมฮาเหม็ด ซาลาห์ 5.5 คะแนน อาจจะสร้างอันตรายได้บ้างในช่วงครึ่งแรก แต่โดยรวมถือเป็นเกมที่ซาลาห์ค่อนข้างเงียบ แทบไม่มีส่วนร่วมกับเกม และไม่มีโอกาสได้ลุ้นทำประตูแม้แต่หนเดียว ดิโอโก้ โชต้า 7.5 คะแนน เล่นได้อันตรายเลยทีเดียวทางฝั่งซ้าย หาโอกาสลุ้นทำประตูได้ดี แต่น่าเสียดายที่ไม่สามารถส่งบอลเข้าสู่ก้นตะข่ายได้ ก่อนถูกเปลี่ยนตัวออกช่วงท้ายครึ่งหลัง ทาคุมิ มินามิโนะ 7 คะแนน โดยรวมถือว่าน่าพอใจ มีความขยันทุ่มเทและเกือบทำประตูได้ด้วยในช่วงท้ายครึ่งแรก ซึ่งยิงชนคานจากจังหวะตามซ้ำลูกโขกของโชตา ตัวสำรองที่ได้ลงเล่น ดิวอกโอริกี้แทนซาร่านาทีที่ 61 5 คะแนน นอกจากสร้างความแตกต่างในเกมไม่ได้แล้ว ยังซัดจุดโทษไม่เข้าด้วย โจโกเมสแทนฟานไดนาทีที่ 61 7 คะแนน ลงไปทำหน้าที่แทนฟานไดได้ดีเลยทีเดียว จอร์จิโน ไวนาดุมแทนโชต้านาทีที่ 76 6 คะแนน อาจจะช่วยอะไรไม่ได้มากในเกม แต่ทำได้ดีในช่วงดวลจุดโทษ ไม่เลว คล็อปโอเคฟอร์มลิเวอร์พูลแม้ร่วงคาราบาวครับ ผมคิดว่าถ้ามีทีมชนะใน 90 นาที มันจะต้องเป็นทีมเราแน่นอน แต่เราไม่ได้อยู่ในดินแดนแห่งความฝัน ดังนั้นคุณจำเป็นต้องทำประตูให้ได้ และนั่นเป็นสิ่งที่เราทำไม่ได้ แต่ผมก็ชอบในหลาย ๆ ช่วงของเกม ผมมองเห็นสิ่งดี ๆ หลายอย่าง และนั่นเป็นสิ่งที่เราอาจจะมีในสนาม ผมโอเคกับเกม ซึ่งเราเองก็อยากจะชนะในเวลาปกติ เพราะทุกคนรู้ดีว่ามันเป็นอะไรที่ยากลำบากเมื่อถึงช่วงดวลจุดโทษ ยอดกุนซือชาวเยอรมันวัย 53 ปีเปิดใจหลังเกม ย้ายแน่ JK ยันชากิรีเปล่าเจ็บไม่ได้ลงเล่นเพราะเรื่องเบื้องหลัง เจอร์เก้น คล็อปป์กุนซือของลิเวอร์พูลปฏิเสธที่จะตอบเรื่องอนาคตของเซอร์ดานชากิรีและยืนยันว่าเขาได้รับข้อมูลบางอย่างจึงทำให้นักเตะไม่ได้มีส่วนร่วมกับทีมแข้งวัย 28 ปีไม่ได้มีส่วนร่วมในเกมคาราบาวคัพกับอาร์เซนอลเมื่อคืนที่ผ่านมาแม้เจ้าตัวจะโชว์ฟอร์มได้ดีในเกมกับลินคอล์นซิตี้เมื่อสัปดาห์ก่อนก็ตามโดยหลังจบเกมดังกล่าวกุนซือเยอรมันก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องดังกล่าวว่าผมไม่อยากพูดถึงอนาคตของเขาเขาไม่ได้บาดเจ็บและไม่ได้ทำอะไรผิดเลยคล็อปป์กล่าวหลังจบเกมมันเป็นช่วงเวลาประจำปีแบบนี้ที่ผู้จัดการทีมจะได้ข้อมูลบางอย่างมาและเราต้องทำตาม Goal.com เว็บลูกหนังชื่อดังเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลได้รับข้อเสนอขอซื้อเรียนบูสเตอร์แฮร์รี่วิลสันและมาโกกรูยิชที่อาจทำเงินรวมมากแล้วกว่า 50 ล้านปอนด์ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแสดงความสนใจอยากได้ดาวยิงวัย 20 ปีไปร่วมทีมและมีข่าวว่าได้ยื่นข้อเสนอ 17 ล้านปอนด์พ่วงเงื่อนไขซื้อกลับให้หงส์แดงพิจารณาแล้ว ด้านกรูยิชที่โดนส่งไปให้แฮร์ธ่าเบอร์ลินยืมตัว 2 ฤดูกาลที่ผ่านมาก็ทำท่าว่าจะโดนขายออกไปโดยมีบรูเซียมึนเช่นกลาดบักต้องการลายเซ็นของเขาเชื่อว่าทีมงานของเจอร์เก้น คล็อปป์ต้องการข้อเสนอราว 20 ล้านปอนด์ถึงจะยอมรับปากตกลงปล่อยดาวเตะเซิร์ฟไปค้าแข้งในบุนเดสลีกาด้านวิลสันก็ไม่มีที่ว่างในตำแหน่งแนวรุกและพร้อมโดนขายออกจากสโมสรเช่นกันโดยมีเบิร์นลี่แสดงความสนใจรายงานเผยว่าตอนนี้เบิร์นลี่ร่อนข้อเสนอราว 12 ล้านปอนด์ไปถึงถิ่นแอนฟิลด์แล้วและกำลังรอการตอบรับอยู่มีการระบุว่าตอนนี้หงส์แดงยังไม่ได้ตอบตกลงรับข้อเสนอขายนักเตะทั้ง 3 รายซึ่งพวกเขาประเมินว่าน่าจะขายหาทุนเข้าสโมสรได้ไม่ต่ำกว่า 50 ล้านปอนด์หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ